สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนเลยนะคะ รัฐบาลไทยนะคะ รัฐบาลของไทยของเรานะคะ ไม่มีอะไรที่แน่นอนนะคะสำหรับรัฐบาลไทยของเรานะ แต่เรารอบที่ผ่านมาของเราได้ 06 ไม่ใช่ ได้บนล่างเลยนะคะ ได้ทั้ง 60 แล้วก็ 90 นะคะ ที่เราฟัน 0 ไปให้นะคะ ถ้าใครตามในคลิปอะจะเห็นอยู่นะคะ ถ้าคุณไปย้อนได้นะคะ รอบนี้ไป 4220 4220 นะคะ 4220 ก็คือ 420 นั่นแหละ ฟัน 4 รอง 2 เจาะ 0 ให้อีก 1 ตัวนะคะ 420 นะคะ ฟัน 4 รองที่ 2 เจาะ 0 ให้อีก 1 ตัว 40 43 47 21 25 28 ซื้อ 21 อย่าลืม 27 03 06 09 มาอีกแล้วนะคะ แล้วก็ 20 นะคะ ทุกคนวินในตัวของเขาเองนะคะสำหรับรัฐบาลไทยนะคะ โชคดี